วัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับนักร้องคนใหม่ป้ายแดงนะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับปรางกัญญ์ณรัณฮะ
น้องปรางค่
ค่
โอ้
ะ แต่คุณ
ะ
โฮ
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยหน้าใหม่ในเรื่องของนักร้อง
ครับ
แต่คุณคุ้นหน้าคุ้นตาจังเลยนะคะ
อา
ค่ะ
นะ เมื่อกี้ผมถึงบอกไงว่า เอ๊ะ นักร้องหน้าใหม่ เอ๊ มันก็แหม ต้องบอกว่าเป็นนักร้องคนใหม่แล้วกัน
คือ
อา
อ่าก็คือเราคุ้นชินปรางในฐานะนักแสดงอยู่แล้วแต่วัน
ครับ
ค่ะ
นี้ก้าวเข้ามาในฐานะศิลปินแบบหน้าใหม่ป้ายแดงจริงๆ
เออ
ศิลปินน้อง
เล่น
อ
ใหม่
นักเอ่อ
ืม
ต้องบอกว่าแสดงก็เก่ง เล่นดนตรีก็ได้
อืม
ร้องเพลงก็เพราะด้วย
ใช
ขอบคุณค่
อ
่ เพราะนี่
ะ
า
เขาเดบิวต์เป็นศิลปินแล้วนะคะในค่าย
ครับผม
โฟร์ November Entertainment ของบอสกึ้งด้วย ค่ะก็เลยต้องบอกว่าเป็นศิลปินแล้วคุณ
อา อา
<chuckles>
คือเป็นมายังไงครับ ถึงได้มาเป็นศิลปิน แล้วก็เดบิวต์ตัวเองใน ใน โฟร์ November ได้
คือจริงๆปรางมีความฝันอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเส้นทางมันเข้ามาในเส้นทางนักแสดงก่อน
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดก่อนแต่ระหว่างทางคือไม่เคยลืมความฝันนี้เลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีอีเวนต์ มีอะไร มีงานต่างๆ มีได้ไปขึ้นคอนเสิร์ต เป็น guest รับเชิญต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนั้นก็คือดีใจมากๆแล้วที่เราได้ทำ
อือหือ
อย่างน้อยเราได้ทำความฝันในฐานะนักแสดงคนหนึ่ง แต่วันเนี้ยก็คือได้รับการติดต่อจากพี่กึ้งค่ะว่าพี่กึ้ง
อา ครับผม
ค่ะ
จะทำค่ายใหม่ชื่อ
อา
โฟร์ November ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจาก โฟร์ วัน วัน Music ซึ่งจะเป็นน้องๆที่จะถูกส่งไปเอ่อ
อา
train ที่เกาหลี แต่ของเราเนี่ยจะมีคอนเซปต์ค่ายที่แตกต่างกันก็คือพี่กึ้งจะพัฒนาคนที่มี
อ๋อ ครับ
talent หรือมีความฝันอยู่แล้วเนี่ย
อ้อ
ให้เก่งขึ้น มีความสามารถขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นศิลปินเต็มตัวมากขึ้น
อ๋
อ
ใช่ ก็เลยื
อ
ม
มีโอกาส จริงๆก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ที่เข้าไป train เข้าไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม
ครับผม
แล้วเข้ามาทำเพลงนี้ประมาณปีหนึ่ง แล้ววันนี้ก็ได้เป็นศิลปินจริงๆ
คือ ต้องบอกว่า อ่า หลายคนที่เคยไปอิเวนต์เนี่ย หรือว่าเคยฟังปรางร้องเพลง
ค่ะ
ต้องบอกว่า ก็คือรู้สึกว่าร้องเพลงดีอยู่แล้ว อย่างงี้แสดงว่า คือตอนที่เราเข้าไปอยู่ใน โฟร์ November ก็มีการเทรนเพื่อเป็น
ต้อง train เพิ่มขึ้นค่ะจริงๆเหมือนตอนนั้นก็ร้องเพลงได้ในระดับหนึ่ง
เพิ่มขึ้นด้วย
แต่ตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนแบบพัฒนาขึ้นค่ะแต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปค่ะ
อืม โอ้โฮ
อื
<chuckles>
ม
ต้องบอกว่าเพลงเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังไป นิทานความรัก แต่งเองด้วย
เขียนเองค่ะ ใช
ซึ่ง
โอ้โฮ
่
อันนี้เขา train ด้วยป่ะคะ หรือว่าอันนี้แบบตั้งใจเลยว่าอยากอยากจะแต่งเพลงนี้ด้วยตัวเอง
เออ หนึ่ง ปีเนี่ย คือเทรนเฉพาะร้องเพลง หรือว่ามีคอร์สเขียนเพลงให้ด้วย
train เรื่องการแต่งเออ
ไม่มีค่ะ
คุณจะได้เป็นศิลปินที่ทำงานครบ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็ Produce ทำ Post Production เอง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องถึงทำโพส
อันนั้นเยอะไปใช่ไหม หนึ่งปี
เยอะไป
อ๋อ ๆ ๆ ๆ
มี มีเรียนร้องเพลงค่ะ แต่เรื่องเขียนเพลงเนี่ยมาจากพี่กึ้งบอกว่าให้ลองเขียนดูไหม
ครับ
เพราะว่าจริงๆ
อ๋อ
อืม
เราได้เอ่อทำนองกับเมโลดี้เพลงนี้มาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ แต่ว่ามันไม่มีเนื้อไทย
อ่
อา
ใช
า
่
เรา
ค่ะ
ก็เลยเขียนเนื้อไทยใส่เข้าไป
ก็ว่าว่า คุ้นๆ
ใช่เราพอเสร็จเนี่ยก็ ก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยทำไงดีอะตอนแรกเขียนไม่ได้เราปฏิเสธเลยบอกพี่กึ้งหนู
เออๆ
หนูทำไม่ได้ค่ะ <chuckles> เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเราอะ
อ้าว เหรอ?
คือเราไม่เคยเขียนมาก่อนเรารู้สึกว่าคนที่จะเขียนเพลงได้มันต้อง
ครับๆอืม
มันยากอะ มันต้องมีเทคนิคอะไรต่างๆ
อืม
แต่ว่าพี่กึ้งบอกว่าให้ลองเขียน ลองเขียนจากใจดูก่อน ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยอ่ะ ลองก็ลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายเขียนออกมาโอ้โฮเป็นยังไงครับ
ใช คุณคือมันดีมากฟังแล้วแบบเพลินมากเลยนะคะแล้วต้องบอกด้วยว่าเนื้อหา
เออ ใช่ อืม
แล้วมันไปลิงก์กับในมิวสิกวิดีโอไงคุณอ่ะคืออ่ะให้พูด
โอ้โฮ คือมิวสิกวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าคุณดูถึงครึ่งเพลงแล้ว คุณยังไม่ร้องไห้อะ คุณ
เออคุณต้องคุณต้องคิดอะไรนะ <laughs> ยังไงเรื่องราวของเนื้อหาและเรื่องของมิวสิกวิดีโอมันเกิด
คุณคุณใจแข็งมากอะ เออ
ค่ะ
จากมันเกิดจากตัวเราไหมคะหรือว่าอันนี้เป็นทีมที่ช่วยกันคิด
คือเป็นความคิดของทีมกับพี่กึ้งผสมกันค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าจริงๆพี่กึ้งบอกว่าอย่างเพลงนิทานความรักเนี่ยไม่อยากให้มีนิทานความรักแค่เล่มเดียว
อ๋อ
หมายถึงว่ามาจากตัวเราที่เป็นนักร้องใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วความรักมีหลายรูปแบบไม่มีอะไรตายตัว
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ก็เลยอยากให้นิทานหลายๆเล่มมารวมกันอยู่ใน เอ็ม วี นี้
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นการ cast สามนักแสดงค่ะ จะมีน้องเบสนะคะ
ครับผม
น้องก้อยแล้วก็พี่ปิ่น ซึ่งเป็นความรักหลายๆรูปแบบ มีความรัก
อืม
อืม
puppy love มีความรักที่โตขึ้นมาหน่อย รวมถึงคนที่เคยแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบเออคนดู เอ็ม วี จะได้รู้สึกว่าเออความรักเนี่ยมันมันมีหลายรูปแบบจริงๆ แล้วก็จะมีมีหลายคนที่อินไปกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันทัชกับใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื้อฮื
ใช่และคุณเอาจริงๆแค่ดูภาพข้างๆนี้ไม่มีเสียงนะ
อ ครับ เออ อา
ไม่ร้องไห้หรือถ้าใจแข็งได้นี่คือโอ้โหสุดยอดแล้วอ่ะ
สุดยอดมากอะ ตอนนี้ยอดทะลุ สามจุดห้า ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วด้วย
เย
ใช
นะฮะ อ้า
ขอบคุณค่ะ
่สุด
ซิงเกิลนี้ต้องบอกว่าเป็น pop ballad แบบช้าๆ
ค่ะ
ซึ้งๆ นะฮะ อา แต่ว่าจะมีซิงเกิลต่อไปเป็นเพลงเร็วหรือว่าแดนซ์ไหมครับ หรือยังไง?
<laughs> จริงๆวางแผนว่าอยากทำซิงเกิลต่อไปเป็นเพลงเร็วค่ะก็เดี๋ยวฝากติดตามดีกว่าค่ะว่าจะเป็นแบบไหน
ครับผม อางั้นฝาก้
ได
ผลงานเลยครับผมสำหรับเพลงนี้
โอเคค่ะ ก็ฝากเพลงนิทานความรักด้วยนะคะ วันนี้ฟังได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วเลยนะคะ รวมถึง เอ็ม วี ด้วย ถ้าใครชอบก็เปิดดูซ้ำๆกันได้อีกนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องร้องไห้ค่ะ ขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดีค่ะ นี
นี่ค่ะส
่
ขอบคุณครับ
าธุ
ขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้ วันนี้ขอบคุณน้องปรางมากเลยนะคะแล้วก็รายการหมดเวลาลงแล้วค่ะเจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้เราสองคนสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ